ครับผมวันนี้มีโอกาสได้มาเจอเสี่ยโจ้รูปหล่อครับโอ้ยหนุ่มขอนแก่นไปอยู่เชียงใหม่วะเสี่ย
ครับ
เออมาเรียกป๋ามาดูอะไรนี่ได้อะไรมา นี่ครับ พี ซี ได้มาใหม่นะเสี่ยเนาะ
หนึ่งสองแปดครับ
หนึ่งสองแปดเสี่ยว่าจะมานี่แหละครับติดตั้ง หัวเจาะหัวกระแทกหัวสว่าน เรียกพ่อหารมาช่วยดูหน่อย ก็จักเห็นไหมอย่างดอกมาตั้งแต่ขอนบักยางไก่ เดี๋ยวดูรถ เสี่ยโจ้นะครับไม่รู้ไปพูดยังไงกับเขามาได้นะครับเนี่ย ซื้อมาเท่าไหร่เสียฮะ
เอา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 ไว้เป็นปริศนาครับ
เป็นปริศนาโอ้ยพ่อหารว่ามันขอเขามากก็จะไปไปเบ้าจังไหนผู้ขายก็ใจดีครับ
ครับผู้ขายใจดี
ผู้ขายก็ใจดี
ขายใจดีครับใจดี
เออผู้เว้าก็เว้าดีก็เลยได้ขายกัน แล้วพอจะหารมาเนี่ยก็นั่งหลงคารมอยู่ ขนาดพุทธเนี่ยครับวัด pressure ตรงนี้เสี่ยโจ้
ครับผม
อ่าแรงดันในแรงดันต่ำครั้งแรกมันไม่ได้เนาะ
ครับผม
เออได้สี่ร้อยป๋าก็เลยปรับตรงนี้นะครับเนี่ยนี่ปรับตรงนี้ขึ้นมานะเวลาที่เสี่ยโจ้จะปรับ มีเกียรติบางอย่างงามจากสร้างเกแล้วได้ ตอนนี้ป๋าตั้งไว้ที่หกร้อยแล้วก็แรงดันสูงเราสามารถ เอาปลั๊กตรงนี้
ครับผม
แจ็คแจ็คที่โน่นมันก็จะมีมาให้เลย ของเสี่ยที่ที่เสี่ยโจ้ได้มามันมันจะมีมาให้เรียบร้อย
ครับ
แล้วก็เมนตรงนี้ก็คือขันเข้าไป นี่นะ
ครับ
เออขันเข้าคลายอันนี้ออกก็ขันเข้าไปธรรมดานี่แหละ
ครับ
แล้วสงสัยอะไรมีลายกันแล้วเดี๋ยวป๋าจะบอกอีกที ตัวนี้ pressure ตัดที่หกพันเพราะว่าป๋าอยากลองดูว่าเครื่องมันสู้ไหวไหม
ครับ
ก็ข่าวดี
ขอบคุณครับ วันนี้ขอบคุณป๋า
เครื่องก็ยังสู้ไหวอยู่
<laughs>
เออแต่เรื่องกินน้ำมันเราก็อาจจะแก้ไขอีกทีนึง
ครับ
นี่ขนาดกินน้ำมันหมอนั่งสู้ไปนี่อยู่
<laughs> อยากเห็นอยากเห็นงาน
<laughs> เราต่อไปเนี่ยก็วัดดูสัญญาณ
อยากเห็นงาน
pilot control มือเนี่ยก็โอเค
ครับ
control มือในเก๋งสองข้าง
ครับ
ตัด ปกติ อ่ารวมทั้งตัวเดินด้วย
ครับผม
ไอตัวเลี้ยวนี่ก็หกพันปอนด์ซ้ายขวา จะคักบ่คักจนสเตอร์รูดพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้รุ่นเขาครับเนี่ยอ่าเซเรียนก็อยู่นี่แหละ เสี่ยโจ้ก็จะส่งไปโน่นแหละครับเชียงใหม่โน่น พอจะหารก็บ่ตามไปดอก หนึ่งสองแปดเยอะเอ็ดขีดหนึ่งละ มีใครอยากขายอีกนะครับนี่เสี่ยโจ้จะซื้ออีกอยู่ครับนี่ ถ้ามีหัวเจาะหัวกระแทก จังนะยังไปซื้อรถได้ดีเถอะบุญด้นๆเนี่ยมาพ่อคนซื้อรถถือใจพอจะหารเนี่ย โครงสร้างภายนอกอาจจะดูไม่ดีนะครับแต่ข้างในนี่โอเคครับ พวก pressure พวกไฮดรอลิกตอบสนองการปรับแต่งดีเลย เครื่องก็สู้ไหว มันไม่อย่างได้ในรถคันนี้ลองเฮ็ดสีบ้างไหม <laughs> เฮ้ยป๋าสวัสดีครับป๋าครับ เออ จัดการเพิ่นต่ออีกนี่เด้อยุกไก่โพด
ครับ
เออ เออนี่เจ้าของงูโน่น ป๋าก็มาเหยียบทินเพิ่นโอ้ยอยากอายเพิ่นจังให้มาอย่างเสียโจ้ก็ได้ <laughs> นี่ครับ อู่ใหญ่เลยครับเนี่ยใครทำคงทำเครื่องนี่ครับโน่นฮิตาชิก็เข้ามาอีกตัวแล้วนั่น
เลี่ยงเมืองขอนแก่นครับเลี่ยงเมืองขอนแก่น
เลี่ยงเมืองขอนแก่น
ผู้ชื่อชื่ออย่างครับพ่อ คนติดตามแล้ว
อู่เจริญพัฒนาการช่างนี่แหละครับ
เจริญครับอ่าโฆษณาแล้วครับ
โอ้ยนี่เด้อเนี่ยเลี่ยงเมืองขอนแก่นเนี่ย ใครจะเฮ็ดเครื่องรถไมคโครมันก็เฮ็ดฝุ่นฮิตาชิเขามาแล้วนั่น อย่าให้พยาหารเฮ็ดสอบพยาหารหมดพละกำลังแล้ว <laughs> ยังไงใครอยู่แถวนี้ใครอยากทำเครื่องนะครับ นี่มือโปรก็อยู่ตรงนี้ป๋า
จบครับจบ
เออเบิ้งบ่เบิ้งก็เบิ้งได้อันความอาวุโสระหว่างป๋าหารกับป๋า <laughs> จักไผเป็นไผเลยเนี่ย หัวหัวให้ว่าบ่มีกันป๋าเอ้ย บ่คือเสียโจ้ดอกพุ่น คนว่ามันเศร้าหนึงเนาะ จังได๋จังดูแลเจ้าของดีเถอะวะ เอาปิดเบรกกันตรงนี้นะครับ พลทหารก็จะปิดเบรกกันไว้ก่อนนะครับเสียโจ้ครับมีอะไรก็ส่งข่าวกัน
ครับผม
ครับผมเป็น เพื่อนทาง โซเชียลกันแล้วสบายในอนาคตครับผม
ขอบคุณนะครับ